ค่ะมาดูส่วนผสมนะคะ วันนี้จะทำทอดมันปลากรายนะคะ นี่ อันนี้เป็นเนื้อปลากรายนะคะ ที่เขาขูดมาเรียบร้อย อันนี้หนึ่งกิโลกรัมนะคะ ก็จะมี ถั่วฝักยาวไม่มีก็ใช้ถั่วแขกนะคะ นี่เราก็จะใช้ประมาณหนึ่งกำมือนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ อันนี้อาจจะไม่ใช้หมดนะคะ พริกแกงเผ็ดนะคะ พริกแกงแดงนะคะ อันนี้ สองช้อนโต๊ะค่ะ ไข่ไก่นะคะ อันนี้ฟองเล็กนะคะ ก็เลยใส่ไปสามฟองนะคะ ถ้าเกิดใครมีไข่ไก่ฟองใหญ่ก็ใส่ไป สองฟองก็พอนะคะ สูตรของเรานะคะใช้กระชายบดด้วยนะคะ กระชายนี่ประมาณ บดแล้วประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ เพิ่มความหอมดับคาวของปลานะคะ รสดีค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ นี่มีน้ำปลาด้วยนะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่ ไม่เต็มช้อนโต๊ะดีนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราไม่ชอบหวานมากนะคะ โอเคค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นค่ะ เราจะมาหั่นถั่วกันเลยนะคะ อันนี้เราตัดหัวเขาออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะหั่น บางนะคะ ชิ้นไม่ต้องใหญ่มาก บางๆค่ะ บางๆได้ยิ่งดีนะคะ ร้อยนะคะนี่ พอเราหั่นถั่วเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาหั่นใบมะกรูดกันค่ะ เราก็เรียงเขาแบบนี้นะคะ เราจะใส่ประมาณนี้นะคะ เราจะม้วน เราจะตัดตรงหัวเขาออกก่อนนะคะ หั่นเล็กๆค่ะ หั่นเหมือน เนี่ยซอยๆเล็กๆนะคะ เอาพริกแกงนะคะ ลงไปนวด เครื่องส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ลงไปนวดกับ เนื้อปลากรายกันนะคะ กระชายบดนะคะ หรือว่าจะตำก็ได้นะคะ อันนี้รสดีนะคะ ไข่ไก่ค่ะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ หรือว่าน้ำตาลทรายก็ได้ ถ้าเกิดใครไม่มีเนาะ น้ำปลานี่ใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะก่อนนะคะ เราจะนวดทุกอย่างเข้ากันนะคะ ยกเว้น ถั่วกับใบมะกรูดเราใส่ทีหลังนะคะ เราจะนวดไปประมาณสิบนาทีนะคะ จนกว่าเนื้อปลาเขาจะเหนียวเด้งนะคะ ใส่ถุงมือด้วยนะคะ เวลานวดไม่งั้นนะคะ พริกแกงเขาจะแสบร้อนมือมากๆเลยนะคะ ใช้มือนวดเราสัมผัสได้นะคะ ว่าน้ำตาล ปี๊บเราละลายเข้ากันดีหรือเปล่า เป็นก้อนอยู่หรือเปล่านะคะ ใครจะใช้เครื่อง เอ่อ นวดก็ได้นะคะ แต่ว่าเราทำให้ดูง่ายๆ เราจะใช้มือนวดแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดพริกแกงที่เราซื้อนะคะ บางทีเขาจะเค็มนะคะ เราอย่าเพิ่งไปใส่น้ำปลานะคะ เพราะว่ารสดีก็มี ส่วนผสมของเกลืออยู่ในนั้นนะคะ อันนี้พริกแกงอันนี้เรา ไม่เค็มนะคะ เราก็เลยใส่น้ำปลาได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะขอเวลานะคะ นวดไปสิบนาทีนะคะ จนกว่าเขาจะเหนียวนะคะ เห็นไหมคะ เขาเริ่มเหนียวแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เราก็นวดมาครบสิบนาทีนะคะ เนื้อปลาก็จะเหนียวเด้งแบบนี้แล้วนะคะ เราจะใส่ถั่วฝักยาวเมื่อกี้ที่เราหั่นนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดหั่นฝอยลงไปเลยนะคะ พอเราใส่ถั่วฝักยาวกับใบมะกรูดหั่นฝอยลงไปเราขั้นตอนนี้นะคะ เราจะไม่นวดนานนะคะ นวดแค่ให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราจะ มาปั้นเป็นรูปนะคะ เราจะเตรียมทอดค่ะ ใครจะตักเป็นช้อนโต๊ะนะคะ ทอดก็ได้นะคะ อันนี้เราเอาน้ำมันทามือนะคะ น้ำมันพืชนะคะ ทามือ แล้วก็ เราจะขึ้นรูปทีเดียวนะคะ เราก็จะทอด อันนี้ทาน้ำมันด้วยนะคะ ถาดหรือจานที่เรามาใช้วางนะคะ เราจะหยิบมาประมาณนี้นะคะ เราจะปั้นให้เขาเป็นกลมๆก่อนนะคะ ค่ะ เราจะทำไว้เยอะๆนะคะ เราจะไม่ทำบางจนเกินไปนะคะ บางเกินไปนะเวลาทอดนะคะ เวลาเราเอามาอุ่นเขาจะแห้งจนเกินไปนะ จะให้เขามีความหนาประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะวางไว้นะคะ เราก็จะปั้นก้อนประมาณเท่าๆกันนะคะ จนเสร็จ ประมาณนี้ค่ะ หนึ่งกำมือนะคะ หลังจากที่เราปั้นเรียบร้อยนะคะ เราจะมาใส่น้ำมันลงไปทอดเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เปิดไฟเลยค่ะ รอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ ค่อยทอดกันค่ะ จะได้ไม่อมน้ำมันค่ะ น้ำมันเริ่มร้อนค่ะ เราก็เอาลงไปทอดได้เลยค่ะ เราจะใช้ไฟกลางนะคะ ไม่ถึงกับแรงมากนะคะ ยังไม่ต้องไปกลับนะคะ ให้เดี๋ยวอีกด้านหนึ่งเขาสุกเขาก็จะลอยตัวขึ้นเราค่อยกลับทีเดียวค่ะ พอทอดมันเนาะ เริ่มลอยตัวขึ้นแบบนี้เราก็กลับได้เลยค่ะ สังเกตง่ายๆนะ ทอดมันปลานะคะ เขาจะต้องด้านหนึ่งเขาจะเริ่มลอยตัวขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็สามารถกลับได้นะคะ เราไม่ต้องพลิกไปพลิกมานะคะ ไม่งั้นเขาจะอมน้ำมันนะคะ ให้กลับสุกเป็นด้านๆไปนะคะ ทอดเอ่ออันนี้ชิ้นจะหนาหน่อยนะคะ เพราะว่าเราจะทำไว้เยอะเราจะแช่แข็งไว้ด้วยนะคะ ไม่ได้ทานทีเดียวหมดค่ะ ถ้าเกิดใครทำทานเลยก็ทำชิ้นบางกว่านี้ก็ได้นะคะ อันนี้เรากันไว้ ถ้าเกิดเอาแช่แข็งแล้วเรามาอุ่น ถ้าเกิดชิ้นบางเวลาเราเอามาอุ่นไมโครเวฟเนี่ย เขาจะแห้งเกินไปนะคะ อันนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาขึ้นได้เลยค่ะ ทอดจนเสร็จนะคะ ปลากรายเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ชิ้นหนาๆเด้งๆเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ ออกมาเหนียวเด้งมากๆเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ ทอดออกมาแล้วเขาจะไม่เหี่ยวนะคะ นี่นะคะ เนื้อเด้งมากๆเลยค่ะ ไม่มีผสมนะคะ ใช้เฉพาะเนื้อปลากรายนะคะ แล้วก็ไม่ได้ผสมเนื้ออย่างอื่นนะคะ หรือว่าไม่ได้ผสมแป้งนะคะ สูตรนี้อร่อยเด้งดึงๆเลยนะคะ คือนวดให้ได้ที่นะคะ แล้วก็ทำเป็นชิ้นหนาหน่อยนะคะ แล้วก็จะออกมาแบบนี้ค่ะ เวลาเราไปแช่ช่องแข็งนะคะ ช่องฟิตเนาะ ทำไว้เยอะๆแบบนี้นะคะ แช่ช่องฟิต เวลาเราจะออกมาทานนะคะ แล้วก็วางไว้ให้เขาละลาย เอาเข้าอบนะคะ อุ่นอีกนิดหน่อยนะคะ ก็สามารถทานได้นะคะ จะได้สะดวกนะคะ ใครที่มีเด็กนะคะ ก็ให้ลดพริกแกงลงไป หรือว่าไม่ใส่พริกแกงก็ได้นะคะ จะใส่เป็นพริกไทยกระเทียมรากผักชีตำแทนก็ได้นะคะ สำหรับเด็กนะคะ อันนี้สำหรับผู้ใหญ่นะจะเผ็ดหน่อยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ